โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลคืนชีพแล้วครับ หลังเกมนัดล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่บุกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตครับ ทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นอย่างที่เรารู้ทราบนะครับว่าลิเวอร์พูล ค้นหา ชัยชนะไม่เจอมา 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับนับตั้งแต่ บุกไปแพ้คริสตัล พาเลซเนี่ยพวกเขาก็บุกไปแพ้กาลาตาสลายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็ใน 2 เกมหลังในศึกพรีเมียร์ลีกก็บุกไปแพ้เชลซี และเกมล่าสุดใน ศึกแดงเดือดก็เปิดบ้านแพ้แมนยู 2-1 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับทำให้เกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นเกมที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับและแน่นอนนะครับทางฝั่งของอาร์เน สล็อตครับกุนซือเก้าอี้ร้อนนะครับเต็งหนึ่งในการถูกปลดออกจากตำแหน่ง ก็จัดทัพได้น่าสนใจ ผู้รักษาประตูก็เป็นมามาดัสวิลลี่นะครับขณะที่แนวรับใช้โกนาเต้ยืนคู่กับฟันไดแล้วก็ให้แอนดรูโรเบอร์สันนะครับกลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้ฟิมปงเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางก็มีเคอร์ติสโจนสโบสไลครับแล้วก็ยังมีเวียด ฝั่งขวานะกักโป ฝั่งซ้ายนะครับคู่หน้าใช้ซักกับเอกิติเก้ถือเป็นระบบที่ น่าสนใจครับแล้วก็เป็นเกมในครึ่งแรกที่ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดเกมรุกเข้าใส่เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตอย่างหนักแต่เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้ครับว่ากลายเป็นทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตที่มาได้ประตูออกนำก่อนครับจังหวะสวนกลับในนาที 26 จาก รัสมุส คริสเตนเซนนะครับยิงเข้าประตูไป ตอนแรกอะผมช็อกเลยนะผมคิดในใจว่าโห ลิเวอร์พูลจะกู่ไม่กลับจริงหรือนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็บุกใส่แฟรงก์เฟิร์ตแบบไม่ยั้งแต่ทำไมทำมาเนี่ยมาโดนประตูออกนำก่อนก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะหรือมันจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้เราทราบครับว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห ลิเวอร์พูลมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆเลยนะครับพวกเขาเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอนะครับ จากฝีเท้าอดีตเด็กเก่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแหละนะครับเอกิติเก้ครับจังหวะสวนกลับเร็ว หลุดเข้าไปซัดประตูตีเสมอนะครับปลดล็อกทุกความกดดันผมบอกนะก่อนหน้านี้บรรยากาศตอนลิเวอร์พูลโดนนำเนี่ยโคตรมาคุเลยนะครับเกมโคตรเครียดเลยแต่ว่าพอตีเสมอเป็น1-1แถมมามีทีเด็ดลูกเตะมุมอันนี้เป็นทีเด็ดจริงต้องยอมรับครับแล้วก็กลายเป็นกัปตันทีมคนสำคัญครับอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ที่สอดขึ้นมาโหม่ง ให้ทีมเนี่ย พลิกแซงนำ2-1 ปลดล็อกทุกความรู้สึกของจริงครับเพราะว่าอย่างที่บอกลิเวอร์พูลเองต้องการโมเมนตัมจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับแล้วยิ่งมาตอกย้ำจากจังหวะเตะมุมและคราวนี้นะครับเป็นคู่เซนเตอร์ของเวอร์จิล ฟันไดค์อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับมงเข้าประตูไปอีกเนี่ยการจบครึ่งแรกด้วยการนำ3-1เนี่ยโอ้โหเป็นสกอร์ที่ทำให้นะครับทีมหงแดงคลายความกดดันได้เยอะจากการหาชัยชนะไม่เจอแล้วก็คลายความกดดันของแฟนๆเดอะคอปแหละที่อยากให้หงแดงเนี่ยนะครับกลับมา มีฟอร์มที่ดีวันดีคืนอีกครั้งจบครึ่งแรก3-1นะครับครึ่งหลังกลับมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเฉียบขาดแล้วก็เฉียบคมมากๆนะครับมาได้ประตูเพิ่มในนาที 66 จากโคดี้กักโปนะครับยิงเข้าไปอีก ส่งผลให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห ยิงห่างแฟรงก์เฟิร์ตชนิดที่แบบว่ากลับมายากเหลือเกินนะครับแล้วก็ยังไม่จบนะ โดมินิก ซาโบสไลครับยิงประตู ที่ 5 ให้ลิเวอร์พูลในนาที 70 อีก 5-0 นี่คือถือว่าผลงานแบบโหดมากๆยำใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งหลังจบเกมครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ลิเวอร์พูลกลับมา top form แบบสุดๆทำไมผมถึงพูดแบบนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาเนี่ยฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับก็เอาชนะคู่ต่อสู้แบบ ยิงนาทีบาปบ้างนะครับเฉือนชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ลิเวอร์พูลอ่ะยังไม่มี feeling แบบ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบถล่มทลายเลยนี่เป็นเกมแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลถล่มยับแฟรงก์เฟิร์ตโดยยิงประตูไปถึง5ลูกนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโอ้โหการตัดเกรดผู้เล่นนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลคืนชีพกลับมาแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า คะแนนผู้เล่นเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห เรียกว่าพุ่งทะยานกันทุกคนเอาคนที่เล่นดีแบบจัดๆนะ มี หลายคนเลยนะครับผมชื่นชม เกมนี้เนี่ยก็มีทั้งฟอเรนเวียตนะครับเวียตนี่คือเล่นดีเลยนะครับ มี2 assist ในเกมนี้นะครับถือว่าช่วยทีมได้เยอะ แล้วก็ โคดี้กักโปนี่ก็ยิง1จ่าย1นะถือว่าฟอร์มโหดมากๆเลยทีเดียวแหละ แล้วก็คู่กลางของลิเวอร์พูลก็เล่นได้อย่างมาตรฐานนะครับเซอร์วอสไลน์นะครับยิง1จ่าย1เคอร์ติสโจนอีกวิ่งทั้งเกมเลย คือกองกลางของลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ย โอ้โหโคตรดีนะครับดีมากดีจัดอะจนทำให้เกมรุกการ transition จากรับเป็นรุกเนี่ยมันลงตัวสุดๆและแน่นอนนะครับเบื้องหลังเกมรุกที่น่าประทับใจเนี่ยก็ต้องชื่นชมแนวรับนะครับโกนาเต้กับฟันไดถือว่า ยืนแพ็กเกมรับได้ดี แถมมีทีเด็ดเติมมาหม่งลูกเตะมุมอีกนะครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆครับการกลับมาของแอนดรูโรเบอร์สันนี่ถือเป็นทีเด็ดนะได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าแอนดรูโรเบอร์สันทำได้ดีผมเสียดายอย่างเดียวเสียดายฟิมปง ผมว่าเขาเล่นดีมากแต่เขาเจ็บก่อนนะครับก็เลยกลายว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วผมชอบการจัดตัววันนี้คือจัดตัวเอาผู้เล่นแบบ จัดเลยใส่เลยแล้วก็เอกิติเก้ลงมายิงทีมเก่าด้วยนะครับก็ดีอ่ะคือโดยภาพรวมอ่ะผมว่าลิเวอร์พูลเล่นดีทุกคนอ่ะนะครับแล้วก็ แม้ว่าจะตกเป็นรองก่อนแต่ก็กลับมาได้อ่ะนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับกับสถานการณ์ตรงนี้ของลิเวอร์พูลก็คือ ต้องกอบกู้นะครับสถานการณ์ซึ่ง การเก็บชัยชนะนัดล่าสุดนะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ลงสนามในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2025 ถึง 2026 ไปแล้ว 3 นัดนะครับเก็บชัยชนะได้ 2 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับตอนนี้มี 6 คะแนนก็เรียกได้ว่าผ่อนคลายขึ้นแหละนะคือด้วยมาตรฐานของลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ตกหล่นบ้างฟอร์มล้มไปบ้างแต่ไงก็กลับมาได้นะครับแต่ระยะยาวนี้น่าสนใจว่า เกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเกมนี้เนี่ย จะ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับด้วยการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับในวันที่ 26 ตุลาคม ซึ่งแข่งตอนดึกด้วยแข่งตอนตี 2ด้วย ผมคิดว่ากลับมาแล้วล่ะลิเวอร์พูลคืนชีพแล้วล่ะนะครับแต่ว่าจะคืนชีพแบบไหนนะครับจะคืนชีพแบบโหดๆจัดหนักๆนะครับก็ต้องมาดูกันแบบยาวๆแต่ผมว่านะครับด้วยศักยภาพของตัวนักเตะนะครับด้วยกลยุทธ์ของกุนซืออย่างสล็อตแล้วเนี่ย ก็ได้มาดูได้มาจัดหนักจัดเต็มนะยังไงผมเชื่อว่า ก็น่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีครั้งแต่ถ้าโดยรวมเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องการบาดเจ็บของนักฟุตบอลด้วยอันนี้ต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่าล่าสุดก็ฟิมปงเจ็บเนาะและเกมนี้เนี่ยตัวสำคัญนะครับอย่างกราเฟนแบกเอง ก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับตัวหลักบาดเจ็บเนี่ยส่งผลกระทบแน่ๆนะครับแล้วก็ไอตัวสำคัญคือตัวที่ฟอร์มตกลงไปเนี่ยก็คือโมซาร่านะครับเกมนี้โดน drop เป็นตัวสำรองด้วยนะครับถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในนาที 74 นะครับซึ่งอันเนี้ยก็มีผลเหมือนกันนะครับถ้าภาพโดยรวมนักเตะของลิเวอร์พูลกลับมาหมดแล้วนะครับฟอร์มการเล่นทุกอย่างน่าประทับใจแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของเกมที่ลิเวอร์พูลคืนชีพนะครับบุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตถึงบ้าน แบบเละเทะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ